รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Nine intrend รายการคนรุ่นใหม่หัวใจ IT ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับซี ฉัตรปวี ตรีชัชวาลวงศ์ค่ะ คุณผู้ชมคะตลอดทั้งสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องของ next generation TV หรือว่าการออกอากาศสัญญาณโทรทัศน์ในยุคถัดไปนั่นเองค่ะ วันนี้ซีเลยขอเกริ่นเรื่องของดิจิทัลทีวีหรือการออกอากาศสัญญาณโทรทัศน์ในรูปแบบดิจิทัล เราไปรู้จักกับดิจิทัลทีวีกันก่อนเลยในช่วงนี้ค่ะ
ทีวีดิจิตอลคืออะไรคะ
ระบบดิจิตอลเนี่ยมันเป็นระบบที่ใช้เทคโนโลยีในการบีบอัดภาพและสัญญาณนะฮะรวมไปถึงการ
ค่ะ
broadcast นะโดยใช้ระบบ
ค่ะ
digital modulation นะครับไปถึงจอทีวีแทบจะทุกประเทศในยุโรปตัวนี้มีการ
ค่ะ
broadcast ในระบบดิจิตอลไปแล้วนะครับ
ค่ะ ทีวีดิจิตอลกับอนาล็อกเนี่ยที่เรามีอยู่มันต่างกันยังไง
หลายคนอาจจะตกใจว่าอุ๊ยถ้ามันเป็นดิจิตอลทีวีแล้วเนี่ยแล้วตัวเดิมเพิ่งซื้อมาจะต้องโยนทิ้งหรือเปล่าใช่ไหมโดยทั่วไปแล้วเนี่ยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะจะมีอุปกรณ์เสริมเข้ามาอันนั้นเราเรียกว่า
ทำยังไงค่ะ
Digital Set Top Box ตัวนี้จะเป็นตัวแปลงสัญญาณในกรณีที่เราไม่อยากจะเปลี่ยนทีวีเซ็ต
เตยเห็นเทคโนโลยีอันใหม่ก็คือ HDTV ที่หลายๆคนล่ำลือกันมาเลยค่ะว่าเห็นภาพเนี่ยเสมือนจริง
Flat Screen เนี่ยฮะหรือจอแบนที่มีขายในท้องตลาดในเมืองไทยเนี่ยสามารถจะรองรับ
ค่ะ ค่ะ
HDTV ได้นะบางชนิดเนี่ยเป็น
ค่ะ
Full High Definition ด้วยซ้ำไปนะฮะดิจิทัลจะให้ความคมชัดตรงนี้เข้ามานะฮะแล้วก็จะให้อรรถรสในการชมสปอร์ตโดยรวมนะซึ่งเป็นคอนเทนต์ที่มีการเคลื่อนไหวเนี่ยเร็วนะฮะจะได้เห็นความรายละเอียดของภาพแล้วก็การแข่งขัน
ค่ะ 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 ค่ะ
ได้ดีขึ้นนะฮะ
ค่ะแล้วนอกจากอรรถรสในการชมรายการต่างๆที่จะได้รับจากระบบดิจิตอลทีวีมีประโยชน์อย่างอื่นอีกไหมคะ
ผู้บริโภคจะได้ความหลากหลายในการให้บริการทางโทรทัศน์นะครับการพัฒนาไปเป็นดิจิตอลเนี่ยจะทำให้ช่องรายการในฟรีทีวีเนี่ยเพิ่มมากขึ้นถึง
ค่ะ
70-80 ช่องรายการด้วยซ้ำไปอีกอันนึงที่สำคัญสำหรับดิจิตอลทีวีเนี่ยมันจะทำให้เกิดทีวีชุมชนเพราะว่าการรับรู้ข่าวสารในปัจจุบันเนี่ยเราอยากจะรับรู้ข่าวสารที่ใกล้ตัวเราดิจิตอลทีวีก็สามารถที่จะตอบโจทย์ตรงนี้ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้ได้มีข้อกำหนดหรือข้อกฎหมายอะไรไหมคะที่จะต้องระบุให้ว่าควรจะหันมาใช้ระบบนี้ภายในระยะเวลากี่ปีอะไรแบบเนี้ยค่ะ
คือตอนนี้เนี่ยในสมาคมอาเซียนเนี่ยนะครับที่มีการพูดคุยกันถึงเรื่องดิจิตอลทีวีเนี่ยได้กำหนดว่าอาเซียนเนี่ยควรเริ่มที่มีการ
ค่ะ ค่ะ
broadcast ดิจิตอลเนี่ย
ค่ะ
ภายในปี 2015 อีก 5 ปี แล้วก็เราก็จะ broadcast ดิจิทัลเป็น parallel กันไป จนถึงจุดที่ทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยเราก็จะ
ค่ะ
switch off analog จริงๆแล้วโดยรวมแล้วเนี่ยในฝั่งของ consumer เนี่ยพร้อมแล้ว ในภาคอุตสาหกรรมเองก็พร้อมแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยจริงๆ
ค่ะ
โดยหลักๆแล้วเนี่ยเราก็ต้องอาศัยคนกลางที่จะเข้ามาจัดสรรคลื่นความถี่ในการที่จะใช้ broadcast ดิจิทัลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กทช หรือกสทชเนี่ยจะเป็นผู้มากำกับดูแล
แล้วอีกนานแค่ไหนคะที่เราจะได้เห็นระบบนี้ในเมืองไทย
ถ้ามองดูจากความพร้อมของหลาย ๆ ด้านเนี่ยผมคิดว่ามาไม่เกิน 2 ปีนี้เนี่ย digital broadcast น่าจะเริ่มให้บริการได้ในเมืองไทยครับ
ไม่เกิน2ปี
ไม่เกิน 2 ปี เพราะนั้นลุ้นได้เลยครับตอนนี้ครับ
เรารอคนกลางอย่างเดียวนะคะที่คอยจะมาจัดสรรช่องทางคลื่นความถี่ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณอนุพลเตจะวันโนนะคะผู้จัดการฝ่ายพัฒนาธุรกิจบริษัท
ขึ้นความถี่
Cisco System ประเทศไทยจำกัดมากๆขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ในบ้านเราเนี่ยนะคะต้องรอกันสักหน่อยค่ะ เพราะว่าการออกอากาศสัญญาณโทรทัศน์ระบบดิจิตอลนั้น ยังมาไม่ถึงในประเทศเราค่ะ แต่เชื่อว่านานแค่ไหนนั้นซีก็จะรอค่ะ แต่รอเฉพาะดิจิตอลทีวีนะคะ เรื่องอื่นไม่รอเพราะว่าเทคโนโลยีนั้นไม่เคยรอใครค่ะสำหรับสัปดาห์นี้คุณผู้ชมจะได้เห็นเรื่องของ Next Generation TV ในรายการ Nine intrend ค่ะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นในบ้านเราในไม่ช้าขอวงเล็บเอาไว้นะคะ วันนี้หมดเวลาของ Nine intrend กับซีแล้วล่ะค่ะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนหน้าพลาดไม่ได้สำหรับใครที่กำลังมองหาทีวีแบบ3มิติ ดูก่อนซื้อค่ะ